สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ในเกม cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ แม้ว่าเกมจะอัปเดตกันมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้ว แต่เกมก็ยังคงความบั๊กของเกมนี้อยู่ ซึ่งบั๊กหลายอย่างที่เราเจอวันนี้บอกเลยว่าแต่ละอันนี่อะไรก็ไม่รู้ได้หมดเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ และนี่เขายืนทำอะไรกันครับเนี่ย เอาแล้ว รถมันมาจอดตรงนี้ได้ยังไง What แล้ว เข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ พวกเธอสุดยอดมากๆเลย ถ้าผมขับรถขึ้นไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นไหม เอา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 เด้งเอาเอาเอาแล้ว What's that เออหน้าอะไร ผมช่วยคุณออกมาจากรถเลยนะ คุณรู้ตัวไหม แล้วคุณ ทำไมอ่ะ คุณเดินไปไหนอ่ะ เอาเอา เอาเอา เอาเอาอะไรเอาเอาเอา เอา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  เอาแล้ว อะไรมันเกิดอะไรขึ้นวะ เอา เกิดการชนคนเกิดขึ้นคุณตำรวจ คุณตำรวจจัดการมันมันหนีไปไหนแล้วอ้าว ตำรวจเขายิงใครวะน่ะ คุณตำรวจครับ เออขับดีๆหน่อย เอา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 ตำรวจเอาเอา ไอ้นี่มันบ้าใช่ตำรวจมันบ้าไปแล้ว ตำรวจเขาแล้วตำรวจเขาคลั่งอะไรวะน่ะ เอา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  เอาที่กลายเป็นว่าตำรวจเกมนี้คือไล่ฆ่าคนเหรอฮะหรือหรือยังไงวะเนี่ย เอาเอาเอา เอาดู อะไรวะนะเอาเอา เอา นี่มันผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จริงไหมฮะหรือว่าหรือว่าโจร <laughs> เอา มันยิงกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้เอายิงเสร็จแล้วเขาก็ไป เอา แล้วคนนี้เขาแล้วคนนี้เขาตายไหมน่ะโอ้ตายคารถเลยเอา นี่ตำรวจหรือโจรวะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ What?
เอา เอา รถเป็นไรไหมเพื่อน
Wife and kids!
เอาเอาเอา ถามว่ารถเป็นไรไหมเพื่อน เอาแล้วก็ไปอย่างนั้นเลยเหรอเอา แล้วมัน เอาเอาแล้วนั่นตำรวจนั่นนะเอาแล้วขับชนตำรวจเอาเอา นั่นถูกยิงตำรวจเพื่อนนายนะยิงเขาเอาเอาเอา เอา อยู่ดีขับรถไล่ยิงกันเฉยเลยเอา โอ้ยโอ้ยผมก็โดนเหมือนกัน เออคนเมืองนี้อยู่ดีก็ขับรถไปชนตำรวจดีจัง เออตำรวจแกก็ไล่ยิงเลยเว้ย เฮ้ยขอตามดูผลงานหน่อยดิ
I'm begging. Let me go.
เพื่อนขอตามดูผลงานหน่อยครับเออขอบคุณมากครับไปละ โอ้ตำรวจเข้ามาสองคันเลยอะขับตามแล้วปะน่ะ คุณตำรวจเป็นยังไงบ้างครับ คุณปล่อยให้คนร้ายหนีไปเหรอ นู่นคนร้ายของคุณอยู่ข้างหน้านู่นเลย ใช่ไหมอ้าวหายไปแล้วเอาอะไรวะเนี่ยอ้าวหายไปเฉยเลยเออดี What the hell?
Fuck now!
What? เอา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  อะไรวะเนี่ยเอาเอา เฮ้ยแล้วพี่รอยิงกันในน้ำได้เอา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  What? ยิงกันในน้ำได้ไงวะ พี่เป็นคนปะเนี่ย What? เอ้า อะไรวะ สุดยอด ไม่มีไรไม่มีไรตำรวจตำรวจ ตำรวจอยู่ตรงนี้ บ้าเอ้ยตำรวจ เย้ยตำรวจตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มีคนยิงกันมีคนยิงกันเออเออ <laughs> ลองดูดิอยากลองอยากลองว่ามันจะมันจะเงียบไหม แล้วก็หาย เอ้า เอ้าแล้ว คือยิงแล้วนี่เขาแล้วก็หายกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ เขายิงอะไรกันน่ะ เอาไอ้นี่โดนยิงเฉยเลยเอาเอา เอาเอาเอาไอ้นี่เป็นใครอ่ะ <laughs> เอา โอ้โหตำรวจมา
I'm under fire!
What?
Of your memories, for your eyes, or rather,
คุณตำรวจมันเกิดอะไรขึ้นครับ
only to you.
เอ้า คือถ้าเราเดิน
Do you truly believe that those who have sold you your mechanical eyes have resisted the temptation to meet?
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> คือถ้าเราทำอย่างนี้มันก็ฆ่าได้เลยเหรอ อืมหักคอตำรวจ อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอ่ะ ไปแล้ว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  เนี่ย อยากลองเทสไงซึ่งเห็นเขาบอกว่าเป็นได้จริงครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับตำรวจเฮ้ย คนนี้เขาเป็นอะไรครับคุณตำรวจ คุณตำรวจรู้ป่ะครับเมื่อกี้เขาเป็นอะไรอ่ะ คุณตำรวจเลื่อนรถได้ยังไงอะครับ นี่รอกันครับตำรวจอ่ะยิงปั้ง ปั้งไปแล้วไปแล้ว นี่แน่ นี่แน่โอ้ เข้าเข้าก่อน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  เฮ้ยหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจผมไม่เห็น <laughs> เออแล้วถ้าเกิดเราตำรวจมาฆ่าข้างในอ่ะ เออ เออเอ้ยก็ดีนะ เนี่ยเป็นวิธีการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ที่โคตรง่ายเลยอะเนี่ย
Another motherfucker trying to kill me!
เอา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  เอาเอาเอายิงกันแล้วเว้ยโอ้ย
Reloading!
เออ ข้าตำรวจข้าตำรวจจ้าชัวชัว ลุยเพื่อนลุยมันลุยมัน เฮ้ยเอื้อเอื้อเอื้อ สวยมากเพื่อน แล้วจะยิงกันจะยิงกันทำไมเล่าโอเค ว่าไงครับ เออ เอ้ยโยจอบว่ะตำรวจมายิงตำรวจมายิงผมมายิงผมตำรวจตำรวจ เอา เอา นี่ตำรวจนี่ตำรวจหน่อย อ้อ คุณตำรวจครับมันยิงผมคุณตำรวจยิงมันครับคุณตำรวจโอ้โห ก่อกำลังของตำรวจนี่เทพมากๆเลยครับ ไม่มีใครเข้าไปได้แน่นอนในดินแบบนั้น อ่ะคุณตำรวจออกมาได้แล้ว สุดยอดจริงๆเลยครับคุณตำรวจ แล้วเขายิงกับใครอยู่อะ เอ้า เออแล้วก็ให้มันยิงกันเองก็ได้นี่หว่าเนี่ยก็ต้องทำอะไรนะ แล้วเขายิงกับใครอยู่อะผมไปวิ่ง <laughs> อยากไปดู ตำรวจยิงกับใครอยู่เอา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  คุณตำรวจตายไปอีกหนึ่ง น่าสงสารจังเลยคุณ คุณตำรวจมันเกิดอะไรขึ้นครับ อะไรมันบั๊กอะไรกันวะเนี่ย เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า ตำรวจขึ้นตำรวจขึ้น ฉันมีเส้นสายนะ เอาเอา
Gonna find you anyways.
เอาเอาเอา
Come on out.
เฮ้ยตำรวจเหลืออะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจ แล้วตำรวจยืน เกมมันเป็นอะไรวะเนี่ย
Yo, I ain't fucking invisible here.
งง ให้ ไปละ <laughs> ไซเบอร์บัค มีใครเห็นหรอกตำรวจผมผมไม่เห็นหรอก ไอ้นั่นเขาอยู่ที่เดิมเอาเขาเข้าไปที่เดิมอีกแล้ว เฮ้ยไม่เข้าใจเกมนี้จริงๆว่ะ เร็วเข้าวี ทำไมรอนานก็เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไง เห็นละโอเค เอ้า แล้วเธอเป็นไร เอ้า แล้วเธอ เอ้า
Uh-huh.
เอ้า
New around here?
เอ้าแล้วแล้วเดินไปติดไฟทำไมอ่ะ เอ้า ไม่เข้าใจ
What's up?
Oh.
อะไรมันไม่ไม่ผมไม่เข้าใจเกมนี้ว่ามันคืออะไรวะเนี่ย แล้วชักปืนมาทำไมอ่ะ
What's your problem?
มีอะไรปัญหาแล้วเปล่ามีแล้วเธอมีเธอมีปัญหาอะไรเปล่า ส่งเคาะส่งเคาะหน่อยไหม
Oh, motherfuckers on my ass!
อ้าวตาย ว่าไม่มีอะไร <laughs> กูเลยเครียดเลยอะไรวะเนี่ย